นิทานเรื่อง แสงตะเกียงของแม่ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าเขียวขจี มีบ้านไม้เก่าอยู่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมลำธารใสเล็กๆ ที่มีน้ำไหลรินตลอดปี บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของปอ เด็กชายวัยสิบขวบ กับแม่ของเขา แม่แสง หญิงวัยกลางคนที่ทำงานรับจ้างเย็บผ้า หาเงินเพียงพอให้ลูกชายได้เรียนหนังสือ แม่แสงไม่ใช่หญิงที่ร่ำรวย เธอไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ในบ้าน บ้านของเธอมีเพียงตะเกียงน้ำมันดวงเล็กๆ ที่แขวนไว้กลางห้อง และเทียนไขสำหรับคืนที่ลมแรงจนตะเกียงดับ ทุกคืน แม่แสงจะจุดตะเกียงวางไว้บนโต๊ะเตี้ยๆ แล้วเย็บผ้าเรื่อยไปจนดึก ส่วนปอจะนั่งข้างๆอ่านหนังสือเรียน
แม่ครับ วันนี้ครูชมผมด้วยนะ ว่าอ่านออกเสียงชัด
จริงเหรอลูก ดีแล้ว จำไว้นะ คนเราอ่านออกไม่เท่ากับเข้าใจ แต่อ่านด้วยหัวใจจะเข้าใจทุกอย่าง
แม่มักสอนธรรมะด้วยคำพูดง่ายๆเช่นนี้เสมอ และนั่นคือสิ่งที่ปลูกฝังอยู่ในใจของปอ แม้เขายังไม่เข้าใจทั้งหมดก็ตาม วันหนึ่ง ปอเดินกลับจากโรงเรียนด้วยใบหน้าเศร้า เมื่อแม่ถามก็ได้รับคำตอบว่า
เพื่อนเพื่อนล้อผมว่า บ้านจน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีทีวี เขาบอกผมว่า ผมคงไม่รู้จักการ์ตูนหรืออะไรสนุกสนุกเหมือนพวกเขา
แม่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเอื้อมมือไปกุมมือลูกชาย
แม่ไม่มีให้ลูกทุกอย่างในโลกนี้ แต่แม่พยายามจะให้สิ่งสำคัญที่สุดกับลูก นั่นคือหัวใจที่ดีกับปัญญาที่รู้จักแยกแยะนะลูก
ปอฟังแล้วนิ่งเงียบ ไม่พูดอะไรต่อ แต่ลึกๆเขายังรู้สึกเสียใจ ที่เขาไม่เหมือนเด็กคนอื่น หลายเดือนผ่านไป คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ลมแรงจนตะเกียงดับ ปอสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงไอของแม่ เขาเดินออกมาจากห้องนอน และพบแม่แสงนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้แสงไฟจากเทียนไขดวงเล็กๆ แสงสลัวสลัวทำให้เห็นเพียงเงาของมือที่กำลังเย็บเสื้อผ้าเก่า
แม่ครับ หยุดก่อนเถอะ พักก่อน ฝนตกขนาดนี้แล้วยังจะฝืนอีกเหรอครับ
แม่ หันมายิ้ม
เสื้อผ้าชุดนี้น่ะ แม่รับปากเขาไว้ว่าจะส่งพรุ่งนี้แต่เช้า ถ้าแม่ไม่ทำคืนนี้ จะผิดสัจจะนะลูก
แต่แม่ไอ
แม่ไม่สบาย
คนเรานะลูก ต้องซื่อสัตย์และอดทน นั่นคือธรรมะขั้นต้นเลย ถ้าแม่ละเลย ลูกจะเรียนธรรมะจากใครล่ะจ๊ะ
ปอนนั่งฟังแล้วเดินไปหยิบเสื้อผ้ามานั่งพับข้างๆแม่ แสงเทียนเล็กๆนั้นดูอบอุ่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ตั้งแต่คืนนั้น ปอเปลี่ยนไป เขาเริ่มช่วยแม่งานบ้าน ล้างจาน ซักผ้า กวาดบ้าน และพยายามตั้งใจเรียนมากกว่าเดิม แม้จะยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือ แต่ปอก็ไม่บ่นเหมือนก่อน เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่แม่ให้มีค่ามากกว่าสิ่งที่ตามสมัย วันหนึ่ง ครูที่โรงเรียนพูดกับเขาในห้องเรียนว่า
ปอเป็นเด็กที่ใช้ความรู้คู่คุณธรรม ครูดีใจที่ลูกมีแม่ที่ปลูกฝังความดีไว้ในใจของลูก
เมื่อปอกลับมาถึงบ้าน เขาบอกแม่ด้วยรอยยิ้ม และในวันนั้น เขาบอกกับแม่ว่า
แม่ครับ ผมอยากเป็นครู จะได้สอนคนอื่นให้รู้จักคุณธรรม เหมือนที่แม่สอนผม
แม่แสงน้ำตาคลอ เธอกอดลูกชายแน่น และตอบเพียงสั้นๆว่า
ลูกแม่ เป็นแสงตะเกียงที่แม่เฝ้าจุดมาตลอดชีวิต
หลายปีผ่านไป ปอเรียนจบ และได้กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนในหมู่บ้านของตนเอง เขาไม่เคยลืมแสงตะเกียงของแม่ เขาตั้งใจสอนเด็กๆ ให้รู้จักความกตัญญู ความอดทน ความซื่อสัตย์ และความรักในครอบครัว
วันหนึ่ง ในงานเลี้ยงเกษียณของแม่แสง เขาได้กล่าวต่อหน้าแขกผู้ใหญ่ทั้งหมู่บ้านว่า
ผมขอขอบคุณแสงตะเกียงดวงเล็ก ๆ ที่ส่องทางชีวิตให้ผม แม้จะไม่มีแสงไฟจากหลอดนีออนใดๆ แต่ความรักของแม่ทำให้ผมเห็นหนทางที่ชัดเจนที่สุด
ทั้งห้องเงียบงัน หลายคนมีน้ำตา และในคืนนั้น ปอพาแม่กลับบ้าน เดินผ่านบ้านไม้เก่าที่เคยอยู่ แล้วหยุดมองไปยังจุดที่เคยมีตะเกียงแขวนอยู่
ที่ตรงนั้นคือแสงแรกของชีวิตผมครับแม่